ครับมื้อนี้นะครับผมทางสวนวรินทร Channel นะครับผมก็คือมื้อนี้ถึงเวลาที่จะมาลกกานะครับผมลกกาแล้วก็ดำนานะครับผมมื้อนี้ก็คือเฮาเนี่ยคือเพาะต้นกาไว้นะครับผมประมาณสามสิบห้ามื้อนะครับผมนี่คือต้นกาของเขานะครับผมอันนี้คือเป็นพันธุ์อีเตี้ยนะครับผมหรือว่าพันธุ์น่านห้าสิบเก้านะครับผมวันนี้เฮามาลกกานะครับผมวันนี้ได้ประมาณประมาณคือเฮาสิตั้งเป้านะครับผมวันนี้คือจักประมาณห้าสิบมัดนะครับผมวันนี้เขาตั้งเป้าไว้ห้าสิบมัดนะครับผมก็จะมี ครับแม่เฒ่ากับพ่อเฒ่านะครับผมคือ คือเป็นผู้ลกกาแล้วก็ผู้ผู้ดำนานะครับผมวันนี้ทั้งสวนเป็นท่อน Channel เนี่ยก็คือเขาก็มาซอยนะครับผมมาซอยเพิ่น ดำนากับลกกานะครับผมวันนี้ก็คือ ของเขาเพราะว่าของเขาเนี่ยคือปลูก ปลูกพันธุ์อีเตี้ยหรือพันธุ์น่านห้าสิบเก้าเนี่ยคือเป็นเป็นคือกาหรือว่าเขาที่ทนหนึ่งคือแมลงแล้วก็ทน เกี่ยวกับมัน กับลมนะครับผมเพราะว่าพวกนี้คือมันจะ เตี้ยเพราะว่าเขาปลูกไปแล้วประมาณสี่เดือนเนี่ยมันมันจะเตี้ยมันจะบ่ล้มนะครับผมเวลาลมมานะครับผมอันนี้คือเป็นข้อดีของพันธุ์อีเตี้ยนะครับผมแล้วก็มันจะให้ฮวงใหญ่แล้วก็ ให้ข้าวดกนะครับผมคือพันธุ์ตัวนี้คือมันจะดีนะครับผมเพราะว่ามันจะดีกว่าข้าวเหนียวกอคอหกนะครับผมนี่ครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยนะครับผมไปไปเบิ่งกันเลยครับ ในการลกนะครับแม่ได้ยักมัดแล้วแม่ สิบมัดเนาะเฮาเฮานี่ ตั้งเป้ามื้อนี้เอาเสี่ยวจักมัด ห้าสิบมัดเนาะเพราะว่าเฮาสิ สิปลูกประมาณสองงานนะครับผมนี่ครับเฮาสิปลูกสองงานสองงานที่ที่อยู่ด้านหลังของเฮานะครับผมนี่ครับอยู่ด้านหลังของเฮาเนี่ยคือเฮาจะตั้งเป้าว่ามื้อนี้คือห้าสิบมัดนะครับผมนี่ครับไปเบิ่งวิธีการลกกานะครับผมการลกกาคือปกลกกาปกติคือจังบ้านเฮานะครับผมแต่คือ ตรงนี้คือเป็นเป็นเป็นดินเหนียวนะครับผมดินเหนียวที่เฮาซื้อมาถมไว้แต่ก่อนเนี่ยพื้นที่เฮาเป็นดินทรายนะครับดินทรายพอดินทรายเป็นแล้วปุ๊บมันปลูกหยังบ่ได้ปลูกต้นไม้ก็ยังบ่ได้เฮาเลยสั่งดินเหนียวมาไว้นะครับแล้วมาถมเป็นที่นะครับผมเพราะว่าอีหยังเพราะว่าหนึ่งเฮาก็จะมาปลูกผักปลูกมีนะครับผมอันนี้คือจากการเฮ็ดข้าวเวลาคือถึงฤดูกาลเฮ็ด เฮ็ดข้าวเนี่ยเฮ็ดนาเนี่ยคือเฮาก็จะ เฮ็ดเป็นร่องแล้วก็ปลูกข้าวนะครับผมกาเนี่ยคือได้ประมาณสามสิบห้ามื้อแล้วนะครับผมที่เฮาเฮาหว่านไปนะครับผม เฮาหว่านไปเฮาก็จะให้ พอเฮาหว่านไปประมาณสามสิบห้ามื้อแล้วปุ๊บนี่ครับถึงเวลาที่จะเฮามามาถอนกาหรือว่าลกกานะครับผมนี่ครับมาถอนกาหรือลกกา นะครับวิธีการลกกากับลกคือจังบ้านเฮาแหละครับผม นะครับเพื่อจะเอาดินออกนะครับผม เอาดินออกพอดินออกเสร็จแล้วปุ๊บเขาก็เป็นมัดเป็นกำ พอเป็นกำเสร็จแล้วเขาก็จะตัดนะครับจะตัด ตัดอันปลายนะครับผมปลายปลายปลายเข่านะครับผมเพราะว่าจะให้มันโปร่งไหมนะครับผมแต่ของเขาเนี่ยคือจะปลูกอยู่โคกหนองนานะครับผมเป็นเป็นเป็นโคกหนองนา ของพื้นที่บ้านเฮานะครับผม เพราะว่าพื้นที่บ้านเฮาเนี่ยคือประมาณจักสองไร่นะครับสองไร่ก็แบ่งแบ่งโซนกันนะครับผมก็จะมีบ้าน มีสระน้ำนะครับผมแล้วก็พืชพันธุ์ต่างๆรอบบริเวณนะครับผมแล้วก็ที่ที่เฮ็ดเข่าประมาณจักประมาณสองงานนะครับผม ประมาณสองงานนี่ครับ การลกกาของเฮา เดี๋ยวเฮาไปข้อข้อดีคือเฮาลกเสร็จแล้วอีกส่วนหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเฮาจะ เอาถือกาเนาะถือกาแล้วเฮาจะไปดำกันนะครับผมเนาะ ขนกาเนาะนี่ครับ นี่ครับเฮาขนกาเฮาขนกาเฮาก็ไปดำกันนะครับผม นี่ครับ เพราะว่าช่วงนี้คือเฮาต้องดำตั้งแต่ต้นฝนนะครับผม เพราะว่าเนี่ยคือเฮามีน้ำอยู่แล้วเฮาดูดน้ำใส่อยู่แล้วเพราะว่าเฮามีสระน้ำ เฮาว่างช่วงนี้เฮากลับไปไปเฮ็ดช่วงนี้นะครับผม ครับช่วงนี้เป็นเป็นการดำดำนานะครับผม พันธุ์ของเฮาเนี่ยคือเป็นพันธุ์อีเตียนะครับ ที่ก็คือคือพันธุ์พันธุ์พันธุ์พื้นบ้านของเฮานะครับผมเพราะว่าพันธุ์พื้นบ้านของเฮาเนี่ยจะเป็นกขหกนะครับผมข้าวเหนียวกขหก อันนี้ของเฮาเนี่ยจะปลูกข้าวเหนียว พันธุ์อีเตียหรือว่าน่านห้าสิบเก้านะครับผม นี่ครับบริเวณที่เฮา เฮาปลูกอยู่นี่ ประมาณสองงานนะครับผม เฮาปลูกอยู่ประมาณสองงาน อันนี้พื้นที่นี่คือเป็นดินทรายนะครับผม เป็นดินทรายมันก็จะดูด ดูดแน่ดูดดูดขาแน่หรือว่ามันจะบ่เฮาปักปักบ่ค่อยอยู่ปานใดนะครับผมเฮาต้องใส่หนึ่งก็คือเป็นมีดหรือว่าเป็นเป็นไม้นะครับผมในการปักนะครับผม เป็นไม้เป็นมีดเป็นไม้ในการปัก เพื่อจะให้มันอยู่นะครับผม อันนี้คือเป็นข้อดีของพันธุ์อีเตียเพราะว่าพันธุ์อีเตียเนี่ยคือจะปลูกปลูกที่ก็ได้นะครับผมปลูกที่เพราะว่าพันธุ์อีเตียนี่ มันจะต้นจะบ่สูงนะครับผม ต้นมันจะบ่สูงมันจะเตี้ยๆแล้วก็การให้ การให้หมากเลยคือจะดีกว่าพันธุ์เข่ากคหกนะครับผมเพราะว่าการให้เข่าเนี่ยมันจะ ห่วงใหญ่นะครับผมแล้วก็หลายห่วงพร้อมนะครับผม นี่ครับ นี่ครับเป็นวิธีการดำของเรานะครับผม การดำ ปกตินะครับผมคือคนอื่นดำเหมือนกันนะครับผมแต่ของเขาจะดำชิดแน่นะครับผมจะดำชิดแน่ เพราะว่าพันธุ์อีเตียนนี่คือมันบ่ต้องการห่างหลาย นะครับผมบ่ต้องการห่างหลายคือชิดๆเนี่ยคือมันจะ ได้ได้ผลผลิตดีกว่าห่างนะครับผมเพราะว่าพันธุ์อีเตียมันเป็นพันธุ์ที่ ที่บ่สูง ที่เตี้ยประมาณจักสามสิบเซนแม่นบ่พอ ความสูงประมาณเท่าไหร่ครับพันธุ์อีเตี้ย
ออกห่วงแล้ว
ครับออกห้องแล้ว
ประมาณ สี่สิบ
อ๋อ
สิบเหลือ
ออกห้องแล้วประมาณสามสิบถึงสี่สิบเซนนะครับผมเนาะ คือมันจะจับบ่สูงเนาะแล้วก็การให้ห่วงเนี่ยมันจะหลายหลายกว่าพันธุ์ข้าวเหนียวกขหกมันจะแตกดีกว่าข้าวกขหกนะครับผมแล้วก็ ปริมาณ ข้าวเนี่ยคือปริมาณผลิตภัณฑ์เนี่ยคือมันจะได้หลายกว่าประมาณสองเท่าของข้าวเหนียวกขหกนะครับผมเลยเฮาเลยมาปลูกนะครับผมมาปลูกพันธุ์ข้าวเหนียวพันธุ์อีเตียหรือว่าพันธุ์น่านห้าสิบเก้านะครับผมเพราะว่าคือหนึ่งพื้นที่เฮาเนี่ยคือเป็นพื้นที่หน่อยนะครับผมคือเฮาปลูกประมาณสองงานเพื่อปลูกไว้กินนะครับผมคือเฮาจะไปปลูกไว้ขายปลูกเพื่อไปกินนะครับผม คือปลูกสองงานเนี่ยคือเฮาก็ได้ ได้คุ้มปีนะครับผมข้อเสียของของพันธุ์อีเตียล่ะก็คือหนึ่งก็คือ การ เอาไว้ เอาไว้ประมาณบ่เกินหกเดือนนะครับผมบ่เกินหกเดือนมันจะเก่าแล้วหรือว่ามันจะหมดกินแล้ว ข้อดีมันก็คือหนึ่งก็คือ หนึ่งทนโรค สองคือ ลมพัดมาเนี่ยมันจะบ่ล่มเออสามข้อดีก็คือมันจะให้ห่วงใหญ่เข่าใหญ่เม็ดดีนะครับผมเม็ดดีแล้วก็การเกี่ยวเนี่ยคือเกี่ยวเกี่ยวดีนะครับผมเกี่ยวได้ สะดวกแล้วก็ มันมันมันสิบ่บ่สูงเกินไปในในการเกี่ยวของเฮานะครับผม แล้วก็ปริมาณ ของเม็ดอ่ะมันจะดีกว่า ข้าวเหนียวกขหกนะครับผม นี่ครับข้อดีของของมัน มื้อนี้เฮาก็จะ เอาประมาณจักห้าสิบมัดนะครับผม ห้าสิบมัดมาลงนี่ประมาณได้จักครึ่งนึงแม่นบ่พ่อ จักครึ่งนึงเนาะ นี่ครึ่งนึงนี่ครับอันนี้ดำไปแล้วตั้งแต่เช้าแล้วครับผมเนี่ยเฮาสูบน้ำมาจาก สระนะครับผมดูดน้ำมาจากสระของเฮานะครับผมเพื่อให้มันมันท่วมการดำนาของเฮานะครับผมนี่ครับ เฮาเลยดัดแปลงมาปลูกพันธุ์พันธุ์อีเตียนะครับผม เพราะดินเฮาเป็นดินทรายนะครับ ดินทรายเป็นดินดินบ่ค่อยดีปานใดนะครับเนาะ ดินบ่ค่อยดีปานใดเวลาดำมันดำยากก็คือดินเหนียวดินเหนียวเนี่ย มันก็เฮาแค่ปั่นมันก็จะเละแล้วมันก็สามารถที่จะ ดำได้ง่ายนะครับผมนี่ครับ ของเฮาเป็นดินทรายนะครับ